วันนี้ก็มีลูกค้า Kawasaki Zx หก อาร์ เดินทางเข้ามาให้ทางร้านทำการติดตั้งชุดท้ายสั้นกลไกพับได้ พร้อมไฟท้ายแต่ง LED แบบที่มีไฟเลี้ยวในตัวให้นะครับ เนื่องจากลูกค้าก็อยากที่จะแต่งรถให้ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งตอนนี้ทางร้านก็กำลังจัดโปรโมชั่นชุดท้ายสั้นกลไกพับได้พร้อมไฟท้าย LED ในราคาเพียงชุดละ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยก็จะเป็นงานตรงรุ่นรถรุ่น Kawasaki Zx หก อาร์ เลยนะ ในส่วนของท้ายสั้นก็จะเป็นงานกลไกพับได้แบบที่มีสลักล็อก ลูกค้าสามารถกดปุ่มเพื่อพับเข้าหรือว่ากางออกได้ตามต้องการเลยนะครับ ชิ้นงานก็จะเป็นเหล็กหนา ห้า มิลลิเมตรทำสี powder coat มาทั้งชิ้น รับรองได้ว่าไม่มีปัญหาเรื่องสนิมอย่างแน่นอน และในส่วนของไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นงาน LED แบบที่มีไฟเลี้ยวในตัว ตัวกรอบก็จะถูกออกแบบมาให้ทนความร้อนสูง ป้องกันปัญหาเรื่องน้ำเข้าหรือโคมละลายได้อย่างดีเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้เพิ่มเติมได้เลยนะครับผม